น้ำคือชีวิต เพราะน้ำคือชีวิต ทั้งเกิดก่อและหล่อเลี้ยงทำลายและเยียวยา
โครงการเขื่อนทดน้ำผาจุกร่วมกับ เครือข่ายชุมชนร่วมพัฒนาลุ่มน้ำคลองยมและคลองด่านแม่ขมัน เสนอ สารคดีชุด การเกื้อกูล เฉลี่ยทุกข์ เฉลี่ยสุข เพื่อความเป็นธรรม รองรับพื้นที่ส่วนขยายโครงการเขื่อนทดน้ำผาจุก จังหวัดอุตรดิตถ์ ในพื้นที่อำเภอลับแล อำเภอตรอน อำเภอพิชัย มีพื้นที่เชื่อมโยงในเขตเทือกเขาและที่ราบลุ่มน้ำขนาดใหญ่ ติดต่อกับพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัย อำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัย ลาดเทรับน้ำจากสุโขทัย ลงสู่แม่น้ำน่าน โดยคลองธรรมชาติหลายสาย เช่น คลองยม คลองด่านแม่ขมัน คลองน้ำไหล ซึ่งเชื่อมโยงกับแหล่งน้ำธรรมชาติของหลายตำบล การไม่มีแหล่งน้ำต้นทุน เมื่อถึงฤดูแล้ง ทำให้ท้องทุ่งที่ราบแห่งนี้ขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรง จึงเกิดการรวมตัวของชุมชน เพื่อร่วมกันหาทางแก้ไขปัญหา ในนาม เครือข่ายชุมชน ร่วมพัฒนาลุ่มน้ำคลองยม และคลองด่านแม่ขมัน ประกอบด้วยพื้นที่ 13 ตำบลของจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดอุตรดิตถ์ คือ ตำบลนครเดิด น้ำขุม ศรีนคร คลองมะพลับ หนองบัว อำเภอศรีนคร ตำบลดงคู่ ป่างิ้ว หาดเสี้ยว หนองอ้อ ท่าชัย อำเภอศรีสัชนาลัย ตำบลคลองยาง อำเภอสวรรคโลก ตำบลข่อยสูง ด่านแม่ขมัน จังหวัดอุตรดิตถ์ การลงมือก่อสร้างอาคารเขื่อนทดน้ำผาจุก ในปี 2553 และเซ็นสัญญาก่อสร้าง คลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวา กิโลเมตรที่ 1 ถึง 60 เข้าสู่พื้นที่ตำบลบ้านด่านแม่ขมัน ตำบลดงคู่ และตำบลข่อยสูง สิ้นสุดที่ตำบลนครเดิด ทำให้เกิดความหวังในการขอแบ่งปันน้ำจากคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวา โครงการเขื่อนทดน้ำผาจุก เพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุน ปี 2556 มีการเสวนาแลกเปลี่ยนข้อมูลและแสดงความต้องการกับกรมชลประทานและโครงการเขื่อนทดน้ำผาจุกหลายครั้ง โดยได้ยื่นหนังสือแก่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีข้อสรุปดังนี้ 1. หากโครงการเขื่อนทดน้ำผาจุก ยืนยันก่อสร้างคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวา กิโลเมตรที่ 61 ถึง 114 ผ่านอำเภอพิชัย ไปถึงอำเภอพรหมพิราม ตามมติครม.ขอให้ทำอาคารปล่อยน้ำลงสู่คลองยมและคลองด่านแม่ขมัน เพื่อจัดสรรเป็นแหล่งน้ำต้นทุน ให้พื้นที่เครือข่าย บริหารจัดการน้ำร่วมกันต่อไป 2. หากโครงการเขื่อนทดน้ำผาจุก ไม่สามารถดำเนินการตามมติครม.พื้นที่เครือข่าย ขอเป็นพื้นที่ส่วนขยายรับน้ำระบบชลประทานจากโครงการเขื่อนทดน้ำผาจุก กรมชลประทานได้ตอบสนองความต้องการของราษฎร โดยดำเนินการสำรวจสภาพภูมิประเทศ ในพื้นที่อำเภอศรีนคร และศรีสัชนาลัย เพื่อการสำรวจออกแบบแล้วเสร็จในปี 2556 และ 2557 กรมชลประทาน ตอบรับการปล่อยน้ำลงสู่คลองยมเพื่อเป็นน้ำต้นทุน ซึ่งปัจจุบันพื้นที่เครือข่าย เริ่มขุดลอก พัฒนาเครือข่ายน้ำรองรับการบริหารจัดการน้ำร่วมกันต่อไป ด้านสร้างความพร้อมราษฎรรองรับการเป็นพื้นที่ส่วนขยายระบบชลประทาน โครงการเขื่อนทดน้ำผาจุก ได้จัดเวทีเสวนา ระดมความคิดเห็น ซึ่งมีข้อสรุปร่วมกันว่า การสร้างคลองส่งน้ำต้องใช้ที่ดินจำนวนไม่น้อย ขอให้ทุกภาคส่วนสร้างความเข้าใจต่อราษฎร ในหลักการเกื้อกูล เฉลี่ยทุกข์ เฉลี่ยสุข เพื่อความเป็นธรรมต่อราษฎรส่วนใหญ่ ที่ได้รับประโยชน์ และราษฎรผู้เสียสละที่ดิน โดยมีหลักการดังนี้ 1. ราษฎรซึ่งสูญเสียที่ดินเกิดความเดือดร้อนรุนแรง เจ้าของที่ดินแปลงข้างเคียง ยินดีเฉลี่ยที่ดินให้แก่ผู้ถูกแนวคลองเพื่อเฉลี่ยความเดือดร้อน 2. ผู้ได้รับประโยชน์ จากโครงการยินดีสละเงิน ร่วมจัดตั้งเป็นกองทุนเพื่อเยียวยาผู้เสียสละที่ดินตามความเหมาะสม เครือข่ายชุมชนร่วมพัฒนาคลองยมและคลองด่านแม่ขมัน มีภารกิจร่วมกันคือ การแสวงหาน้ำต้นทุนให้แก่ราษฎร และมุ่งมั่นสื่อสาร สร้างความเข้าใจ ความร่วมมือในภาคีเครือข่าย ให้ทุกท้องถิ่น ทุกท้องที่ ทุกภาคส่วน มีเวทีร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไขปัญหา ร่วมพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบไป งานชลประทานคืองานเพื่อแผ่นดินไทย เพื่อประโยชน์สุขของคนไทยทุกคน เขื่อนทดน้ำผาจุก สร้างความสุขสู่ประชา เกษตรกรรมก้าวหน้า พัฒนาอย่างยั่งยืน